โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคย แอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Mafia Mayhem นะเกมสล็อตมาเฟียเรานั่นเองผู้ชมปีเจ้านี้อาจจะตึงๆหน่อยนะก็ถ้าอาจจะไม่แตกก็ต้องขออภัยด้วยนะกูพูดดักไว้ก่อนเลย <laughs> ปะไม่พูดว่าจับเพลงเริ่มกันเลยดีกว่าจู กูเลยอยากชอบเลย พี จี ช่วงนี้โอ้ยมันถึงเหลืองใจดีเหลือเกินอาผู้ชมก็ใครที่ไม่ไหว <laughs> ก็พักไปก่อนก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าช่วงปลายเดือนอาจจะทรงเป็นยังไงไม่รู้ว่ะแต่ว่ากลางเดือนหรือว่าแบบช่วงนี้คืออ๋อ ดีเหลือเกินสุดหล่อ เอายอมพูดมากรำคาญตัวเองก่อนแล้วรับคลิปนะครับไม่แนะนำให้ตามตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเออไปซื้อล้างหน้าเกียร์ ไม่ต้องแพงมากนะผู้ชมซื้อล้างหน้าเกลือตรงนี้คือ เบาได้ก็เบานะซื้อมันไม่ยากกระจายหรอก เออตึงทุกทางอ้างวางทุกเบ็ดนี่เป็นไงกว่าจะงมคมตั้งนาน แปลกๆอืม ตามสภาพแล้วนะตามพีจีตรงนี้ก็ คือ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าไลฟ์สดทำไมผมเล่นพีพีนะครับเออท่านก็น่าจะพอรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างในช่วงนี้นะเออ damage รุนแรงเหลือเกินพีจีกูเรียกชอบ รู้มือกันอยู่รู้มือกันอยู่ <laughs> เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ย คูณยี่สิบใส่ตุ้ย โอ้ยคือทุนละบังนี่โอ้ พันโลใหญ่นงจะ <laughs> ว่ากูซื้อเบ็ดถูกพังเงินทุนเฉยหรือว่าเอาดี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 ก็บอกว่าดีแล้ว <laughs> โอ้กูเลยอยากชอบเลยอ่ะ สี่หมุนลูกแม่ อ้าวอ้าว เดี๋ยวดิ อ้าวเดี๋ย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 ว คือจบแค่นี้เหรอ What เออพระสงฆ์ <laughs> โอ้ลูกเพกำไรเท่าไหร่เนี่ยกูถามจริงเถอะ พี่ชมเอ้ย กำไรยี่สิบบาทวะ เออเอาเอาเอา ดีดี มันก็คงดีทั้งทางแหละ ว่าไม่น่าจะใช่ทางนี้ปะจ๊ะโอ้ย อาจากเบ็ด วันนี้เราทุนเรามาหนักนะ เราเล่นเบ็ดแพงดูหน่อยก็แล้วกันจานแล้วนานมาหนักสักทีนึงเอาเบ็ดแปลกๆนะเบ็ดเจ็ดสิบนะจะไหวอยู่หรอกมั้ง ไม่ไหวก็คงต้องได้พอแค่นั้นแหละเออมึงจะไปอยู่ต่อทำมะเขืออะไรล่ะจาน สภาพ ไปลูกแพะเทอร์โบ ซัดหน่อยอร่อยทีหลัง <laughs> เออ คงตามยถากรรมไปก่อนแล้วนะผู้ชมช่วงนี้ ด้วยความที่ พี จี มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะ พี จี มันหนักจริงๆนะใครที่ไหว เออไปก่อนได้เลยนะใครที่ไหวไปก่อนแต่สำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะใครที่ไม่ไม่ไม่มั่นใจก็เล่นทุนน้อยผมก็ยังพอว่าเป็นไปได้นะแล้วอืม เท่าที่เล่นดูนะทุนสองบาทก็ไม่ใช่ทุนสองบาท bet สองบาท bet ห้าบาท bet สามบาทเนี่ยผมก็ยังเอ้ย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  พี่เกมไวอย่างนี้ประจานโอ้ยแต่คอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะ bet น้อยก็ยังพอไปได้อยู่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นผู้ชมนะถ้า bet แพงนี่กูบอกไว้ก่อน เลิกได้เลิกเออแค่นั้นแหละ bet ห้า bet สิบเอามันสนุกหนานก็พอมั้งผู้ชมเออถ้าจะแบบจริงจังแบบบลักกักแบบนั้นก็คงจะแบบไม่น่าได้อะเออช่วงนี้นะระวังระวังไปเอ้ยคุณไรดิ โอ้ยี่สิบก็พอ เอาดิ เฮ้ยจ่ายไม้แรกเหรอ ว่าไม่แน่นะ ไม่แน่จ่ายไม้แรกก็ได้นะคุณผู้ชม ไม่มีตัวจ่ายครับเจ็บบุญ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่ายเป็นเกมที่รู้สึกว่าเวลามันจ่ายมันจ่ายมันจ่ายอลังการเออเวลามันไม่จ่ายมันก็ไม่จ่ายเลยเวลามันจ่ายมันก็จ่ายอลังการเอาแดกเอาแดกโอ้โหม่วง ถ้าม่วงมึงฟันธงไว้ก่อนเลยไม่จ่าย เออ อย่าเหลี่ยมดิเพื่อน นานๆเล่นเบ็ดแพงสักทีมาต้องมือบามสามไม่ไหวโอ้ยไม่มีตัวจ่ายต่อ อ๋อ ไอ้ยม่วงมาแต่ไกลเลยจานโอ้ยลูกเว้ย เจ็ดหมุนนะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเนี่ยเพราะว่าหกหมุนที่เหลือมันก็ยังยังพอไปได้อยู่นะ กระเป๋าเต็มหน้าผมก็เคยได้แล้วนะเอาไปเล่นไปผู้ชม นี่ ตัวจ่ายถูกด้วยตัวคูณก็ถูกตามกันไปอีกเอออันนี้ทฤษฎีใหม่ว่ะ ดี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  ดีดีก็บอกว่าดีแหละ นี่ไอ้ยน้อยลงเรื่อยๆเนาะ โอ้พอเถอะเพี้ยน เออ reset แล้วเริ่มไม้ใหม่เถอะจาน กูนี่ยังชอบ ไม่มีตัวจ่ายต่อ <laughs> ว่าได้ได้สองพันห้าเลยเหรอ เฮ้ย สนับมือหลักกับสนับมือกับสิบสวยงามปราแปดไปตัวจ่ายต่อไม่มีตัวจ่ายครับ กระเป๋าแดงว่ะคุณร้อยป่ะอุ้ย อุ้ยกระเป๋าเดียวนิ่งๆ เอาว่ะจ่ายฟรีเกมไม้แรกว่ะ เอาดิ เอาดิ โอ้ยมันเพิ่ม bet ไรทิศเพิ่ม bet เพิ่ม bet ตรงงี้ทรงงี้เพิ่ม bet เปลี่ยน รอไหลเท่าอาจารย์ แต่ตัวนี้มันจ่ายเกินร้อยเท่าสักทียังอู้ร้อยเท่า bet เจ็ดสิบได้เจ็ดพันสี่ โอ้ โอ้จาน คือมันไม่ได้จ่ายแพงมากก็ ร้อยกว่าเท่าเนี่ย เดี๋ยวลอง bet เจ็ดสิบไปก่อนก็แล้วกันผู้ชมบางทีถ้า bet นี้เราเล่นแล้วเราหมานนะอาจจะแช่อยู่ bet นั้นสักพักหนึ่งก็ได้นั่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยน bet มากแต่ถ้าเกิดว่า เรามั่นใจมั่นใจว่ามันจะจ่ายจริงก็ก็ก็เพิ่มก็ได้ผู้ชมเนี่ยก็เพิ่มก็ได้มันก็คงมีบางจังหวะที่มันจ่ายจริงๆอยู่โอ้ยพี่แก ถ้ามันจ่ายสองไม้ติดคือดี เออถ้ามันจ่ายสองไม้ติดคือดี แต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ ก็ทางใครทางมัน เออก็ทางใครทางมัน เออเอาดิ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  และกับแม่มาสวยงามพระรามแปดเป็นตัวจัตวาแล้วไม่มีตัวจ่ายครับ คูณร้อยไป ปั๊บ ปากยังมาหากินหมานเด้ อุ้ย จากคูณร้อยสองไม้ติดนะผู้ชม แปลกๆเว้ย พี จี อุ้ยดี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  หรือว่าเขากลับมาแล้ววะ พี จี comeback อ่ะ อ่ะ พี จี comeback อ่ะดีนะนี่ดีนะนะ พี จี comeback อ่ะ เออ เอาวะจัก เอาวะ แปดโมงแล้วอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก ไปต่อไปต่อนั่นแหละสีบาสวยงามพระรามแปดเอ็ดสองแล้ววะไม่ลงแต่ลงเป็นหมวกแทนครับ กระเป๋าม่วงกดข้ามไปเลยท้องไม่น่าจ่าย โอ้มันจะทรงดีเฉยๆเว้ยผู้ชม แต่ถ้าห้าไม้นี้ไม่จ่ายก็เจ๊งนะ อ่ะก็มีอยู่แค่นั้น <laughs> เอ๋ ที่เธอจ่ายแพงๆอย่างนี้ไม่เห็นมีคูณร้อยบ้างหรอเพี้ยนเออ ตีหมุนลงไป ปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่ายครับสองหมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายครับหนึ่งหมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายหมุนท้าย ไม่จ่ายตามสไตล์พีจี ก็มีคูณร้อยมาประดับบารมีเฉยๆกูนี่ยังชอบ เอาโอเค มันก็ไม่แปลกที่มันจะไม่จ่าย เออก็ไม่แปลกที่มันจะไม่จ่าย เพราะว่า ก็มันจ่ายเราแล้วอะไม้เมื่อกี้เออไม้นี้มันจะจ่ายติดต่อกันก็ นานๆจะเห็นทีนึงนานๆจะเห็นทีนึงล่าสุดก็เป็นก็น่าจะน่าจะเป็นมาจองเวมั้งใช่ไหมน่าจะเป็นมาจองเวที่ที่เราเล่นไปแล้วก็เหมือนจะจ่ายสองไม้ติดเออแล้วก็กำไรมานิดหน่อยผู้ชม ส่วน นานๆทีนะ น่าจะสองสามเดือนได้เห็นทีนึงว่าแบบจ่ายสองไม้ติดเนี่ยอืม หมายถึงทุนแพงนะ เออ ว่าทุนน้อยมันมีให้เห็นเรื่อยๆนะทุนน้อยมีให้เห็นทุนก็ ก็เป็นบาทแบบสองบาทอะผู้ชมมันมันเห็นเรื่อยๆซื้ออย่างเงี้ยเหมือนเกมพีพีที่เราเล่นอะเออสองไม้สามไม้ติดสี่ไม้ติดมันก็จ่ายนะแต่ว่าพอแบบเพิ่มขยับมาเป็น bet แพงมันก็มันก็จะมีอาการแบบแปลกๆอาการเหลี่ยมๆอาการอะไรต่างๆนานาที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ผู้ชม มันก็ คงต้อง ต้องสู้กันต่อ เออแต่ถามว่าดีนะ คือแบบ มันชอบเข้าอย่างนี้อยู่แล้วเออช่วงนี้คือมันชอบเข้าอย่างนี้อยู่แล้วพอเข้า free game ปั๊บออกมาก็เข้าอีกเออแต่มันไม่ค่อยจ่ายไงถ้ามันจ่ายคือแบบดีมากเราโชคดีมากถือว่าแบบ ว่าเป็นเกมที่โชคดีภาวนาให้มันมีอย่างนั้นอีกสักสี่ห้าเกม <laughs> นี่ก็ใกล้จะปลายเดือนแล้วผู้ชมเอ้ย มันต้องดีขึ้นสักวันหนึ่งแหละเพี้ยนเออ ไม่มีอะไรที่เป็นไปมาได้ผู้ชมนะอืม เป็นไง เป็นไปได้ปะล่ะ กูเริ่มดูดคืนแล้วประจานเออดีๆเช็ด bet เจ็ดสิบไม่ไหวก็ สัก bet bet ร้อยไหวไหมวะ สักห้าสิบบุญก็แล้วกันผู้ชมถ้าไม่โอเคก็กลับมาเล่น bet ห้าสิบ กลับมาเล่นแบบทฤษฎีหลอก เอ ไอ วะ หลอกมันว่าเราจะกลับแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยจะจะกลับแล้วนะอืม กลับมาเล่น bet ห้าสิบเนาะ บ้าบอคอแตกและสาระวะ อย่ามาเอาอะไรอะไรอย่ามาเอาอะไรมากผู้ชมผมไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เล่นไปตามกระเยิม เออ โอ้ลูกเพ่ bet ลอยมันต้องแบบบุ้มบ้ามซัมเบ้บล็อกกักแล้วป่ะ ตามตำราเป๊ะนะพอขึ้น bet แพงปั๊บความตึงก็จะบังเกิดเออไม่ว่าจะเป็นอัตราการจ่ายที่น้อยลงนะถูกลงหรือว่าความถี่ในการจ่ายก็จะ ก็จะน้อยลงไปอีกนะเออมันต้องแบบเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรผู้ชม ต้องเล่น bet ถูกอะช่วงเนี้ยไม่รู้ทำไมนะหรือว่าอาจจะมีคนมีใครเคยเล่น bet เนี่ยช่วงนี้มีใครเล่น bet แพงแล้วได้แบบหลายๆเท่าบ้างไหมผมถามหน่อยเอา bet ห้าสิบขึ้น เออเอา bet ห้าสิบขึ้นคอมเมนต์หน่อยผู้ชมช่วงนี้นะเดือนนี้เดือนนี้เออเล่น bet แพงแล้วประสบความสำเร็จเออเอา bet ห้าสิบขึ้นได้เท่าไหร่ได้กี่เท่าเกมอะไรเออ ได้กี่เท่าเกมอะไรมันต้องมีสักคนแหละ เออคนดูเป็นหมื่นมันต้องมีสักคนมันต้องมีสักเกมใช่ไหมผู้ชมขึ้นเท่าแรกไม่ก็แบ่งซะสองปั๊บปั๊บ ดีดีดี เออเอาดิเอาดิ เพลงก็เราเออเกมก็เล็งเออเอาดิเออดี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  พี่เกมลูกเพ่ ตึงเหลือเกินไอ้ทิศ ปั๊บปั๊บ ก็ใครมีเกมอะไรดีๆก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผู้ชมส่วนสำหรับช่องใหม่ประชาสัมพันธ์ไปอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะคือช่วงนี้ก็เออวันนี้ผมปิดคอมเมนต์นะผมปิดคอมเมนต์วันนี้เที่ยงคืนนะสำหรับใครที่ยังอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ก็เข้าไปติดตามได้เลยนะฮะช่อง แอท เค Channel นะฮะ แอท เค Channel รูปโปรไฟล์สีส้มๆเป็นแมวส้มนะผู้ชมนะใครดูเสือไม่ใช่เสือนะเป็นแมวส้มนะเออเป็นแมวส้มเนี่ยใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็เรียนเชิญได้นะพอดีผมมีกิจกรรมเปิดช่องใหม่เออก็เรียนเชิญได้ผมปิดคอมเมนต์เที่ยงคืนนี้นะปิดคอมเมนต์เที่ยงคืนนี้ก็เป็นช่องที่ รวมเกมหลายๆค่ายนะมารวมไว้ในช่องเดียวนะจะได้ไม่ต้องแบบเออมีแต่ พี จี จะได้ไม่ต้องมีแต่ พี พี เออมันจะได้ไม่ต้องมีแต่ No Limit จะได้ไม่ต้องมีแค่จิลลี่นะคือเอาทุกค่ายนะทุกค่ายจะพยายามแล้วกันให้ได้หลายค่ายหลายเกมที่สุดนะเอาความหลากหลายเออของแต่ละเกมของแต่ละนี่มา มาลงแล้วกันนะจะได้ไม่น่าเบื่อผู้ชมบางทีมีแต่ พี จี หรือแบบมีแต่ พี พี มันก็น่าเบื่อไปโว้ยกูละกูละกูละจากกูรบกวนละ ขาดศูนย์ไปตัวนึง กูเลยอยากชอบดีๆขอแค่ฟรีเกมเดียวเลิกเลย เห็นไหม พี่ยมเห็นอันสังเกตเห็นอะไรไหม ตั้งแต่เล่น bet ถูก bet แพงขึ้นมาเออ พอเป็น bet แพงปั๊บอาการมันก็ชัดเจนขึ้นว่าความเหนียวก็เหนียวขึ้นเหลี่ยมก็เหลี่ยมขึ้นไปไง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  หายไปเลยทีนี้ โอ้ โอ้ยเกินไปลูกเพ่ สักหนึ่งฟรีเกมก็ไม่ได้อยู่ โอ้ยขออนุญาตซื้อล้างหน้าเกลือก่อนแล้วกันอาจารย์ เออทำไมมันดูยากเหลือเกินวะ โอ้ กูดูอยากชอบอาจจะมายี่สิบเลยวะไม่ต้องซื้อมาแพงมากชอบก็จัดประหยัดทับใหม่ มันเข้ายากก็ซื้อไปบ้างคุณโยมสลับสลับกันไปเออกระตุ้นมันหน่อยบางทีก็อืม ก็มันเข้ายากมันต้องกระตุ้นมันทีหนึ่งอ่ะ จะได้รู้ ว่าความจริงแล้วมึงก็มี free game ที่มันเข้าได้เออไม่จำเป็นต้องซื้อเหมือนมันลืมไปเลยว่ามันมี free game นะนะเมื่อกี้เออ สภาพ ถวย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  อ่า กระเป๋าม่วงชัดเจนครับ <laughs> โอ้ลูกแพะพันห้าไหนที่ดีๆ ซื้อไปแต่ละไม้ก็ใช่ว่าจะถูกละเออมีแต่ไม้แพงๆกระเป๋าแดงนี่ อุลท้อแท้เหลือเกิน แปดหมุนนะ หกหมุนอะ ไม่ เหมือนจะเจ๊งมากจานคือทรงนี้โอกาสเจ๊งสูงมาก อุ้ย กระเป๋าแดงแรงฤทธิ์ คูณสิบอะ หกหมุนลูกไปเอาดีๆ ให้มึงตั้งใจหมุนเหมือนมึงตั้งใจแดกหน่อยจานเออทำหน้าที่สักทีดิ กูรบกวนละ หมุนท้าย <laughs> เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิกระเป๋าแดงถ้าไม่ได้คูณร้อยก็จบอะแค่นั้นแหละว่าแหละ สุดท้ายไม่จ่ายตามสไตล์ พี จี นั่นปะไหล เจริญเจริญแล้ว พี จี ซื้อไปพันห้าโอเคอย่างนั้นก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งมันได้แรงมากอ่ะเป็นร้อยเช่นเคย เอาสักหนึ่ง free game เท่านั้นพอ อืมจะพยายามไม่ให้ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งแล้วกัน อย่างน้อยๆยืนพื้นของคำว่าทุน เออแล้วไปสู้เกมใหม่ไม่สู้เกมใหม่วันนี้กูก็ไปสู้วันหน้าเหมือนเดิมเพี้ยน มันมีอย่างมาการันตีได้ดอกว่ามืออื่นเขาสิบปัน <laughs> ดีๆทิศ โอ้ยลูกไป ลีลาเงี้ยไม่น่าจะไม่น่าลงอะ นั่นปะไหล คูณร้อยไป ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน โอ้ยเดี๋ยว ได้ทุนคืนซื้อมาเมื่อกี้กูได้ทุนคืนละอ้าวโอเคโอเคโอเค เออได้ทุนคืนได้ทุนคืนเพี้ยน free game ดีต้องถึง free game ไม่ได้ขออะไรมากเลยขอหนึ่ง free game ไม่ได้ขอทีละห้า free game เลยเออ เออถ้าถ้าจ่ายอย่างงี้กูว่าต้องได้เลิกกันแล้วมั้งจาน เราเลิกกันดีกว่าไหม เออก็กลับกลับไปเล่นพีพีดีกว่า วายมาทำงานครับและกับบีเอมาสวยงามพระรามแปดวายลงอีกมีตัวใจบ้าและกับเจจ่ายสวยจัดปาราชิกขอกระเป๋าเดียวที่เป็นคูลอยเน้นๆ เอาดิ อาจจะขอมากไป โอ้ยลูกพี่ดีดีกูจะหลับ เออ กูเลยอยากชอบเลยว่ะพีจีช่วงนี้ ยอด ยอมใจเลยว่ะอาจารย์ เออยังไม่ยอมใจไปหรอกกูยอมคนที่แบบนั่งแช่ได้นะนะพูดถึงอะหมายถึงใครหมายถึงกูนี่แหละเออ ดีๆเพียบ เออเออเออ แล้วผมว่าน่าจะเป็นแปดสิบหมุนที่ไม่มีอะไรเลยด้วยนะ เกมเนี้ย เฮ้ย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 เป่าแดงเป่าแดง กระเป๋าแดงคูณร้อยเน้นๆเท่านั้น เอา ไม่จ่าย วัด ชีวิตนี้บันเทิงเหลืองไส้ดีเหมือนกันนะ โอ้ ดูมีความพยายามดูมีความทุลักทุเล ในระดับหนึ่งเลย เออก็แค่นั้นแหละ จบ คิดตังค์ จ่ายไม่จ่ายไม่รู้หรอกกูคิดตังค์ไว้ก่อน เออ โอ้อย่างนั้นโอ้ขาดทุนห้าพันเลย คือวันนี้ทุนหมื่นหนึ่งนะผู้ชมพอดีไต่ไปได้ถึงหมื่นเก้า จริงๆเราพอเราก็ได้ถอนหมื่นเก้าแล้วทำไมไม่รู้อะไรทำให้ตัดสินใจมาเล่นเกมนี้บ้าง ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเยอะแยะกูถามจริงเถอะเออ คูณร้อยไป นี่กระเป๋าม่วง ชัดเจนครับเจ๊ง เก้าหมุนที่เหลือขอแบบบึ้มบั้มซัมเบ้นะทิศ อ่ะวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราผู้ชม <laughs> สงครามยังไม่จบก็ไม่อยากจะนับศพทหารว่ะแต่ถ้ามันมาตรงนี้ผู้ชมครับตรวจการบ้านพร้อมกันผู้ชมเอ้ยนะใครที่เล่นมาใครที่ดูผมมาใครที่เล่นมาจนถึงวันนี้น่าจะตรวจการบ้านได้แล้วตรงนี้ เจ๊ง หรือกำไรครับ ตรวจได้เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ๊ง พูดได้เต็มปาก เอาดิเอาดิทำมันใจ <laughs> เฮ้ยเจ๊ผู้ชมเอ้าโอเค ผมว่าคงได้พอแค่นี้แหละเฮ้ย โอ้ยกระเป๋าเดียวแล้วก็สลับมือมาสวยยาพลาแปดจ่ายต่อด้วยเคสวยจัดปลาจิกสามกระเป๋าล้อมๆ ไม่มีกระเป๋าแดง กูถามจริงเถอะ โอ้ยจ่ายยังกระปิดกระเป๋าขนาดนี้จะมาแตกได้ฝันไปเถอะอาทิตย์ไม่มี ท่านปะไหล สื่อบันทึกทะเล อ้าวผู้ชม สิบเจ็ดเท่าลำๆไปนะหนีดิมึงอยู่ทำมะเขืออะไรล่ะเออ ขาดทุนน้อยก็ดีก็ก็ดีกว่าหมดตูดอ่ะอืมขาดทุนไม่เยอะผู้ชมก็อ่ะคงประมาณนี้แหละส่งเกม พี จี ไม่ได้มีอะไรมากนะจริงๆเราควรหนีตั้งแต่เราได้กำไรตั้งแต่ตอนแรกหมื่นเก้านะผู้ชมก็ดันทุลังเองอ๋อโทษใครไม่ได้ก็ต้องโทษตัวเอง ที่ที่มีความโลภมากสักนิดนึงนะส่วนมากก็จะเป็นทรงนี้กันหมดนะครับคือพอกำไรแล้วไม่ค่อยหนีกันเออแล้วก็จุดจบก็จะประมาณนี้ เอาผู้ชมวันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับผมได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับ สักทีทุกท่าน